เนื้อเสือครับพี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อเนื้อสันเลย ได้การเลยครับ โอ้ตับครับ มาตับโคหัวหอม ครับมาบัด อันนี้ผ่านความร้อนมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเสนอเอ็ดแก้วครับเบื้องนะครับแก้วเพครับตัวนี้ อันนี้ผ่านความร้อนมานะครับ ตัวนี้ซอยกินกระแซบครับใส่มันครับหรือจะเอาไปย่างก็ได้ วิธีการปรุงแจ่วครับพี่น้องกันเลย มักผมก็ซื้อดีลงไปครับพี่น้อง ผมมักเผ็ดครับพี่น้อง เสื้อหลายมันจะเหนียวนะครับเราพอดี เสื้อนะครับ มักหลายก็เสื้อหลายครับแซ่บ อืม มา คำแรก สดตับก่อนครับคำแรกครับพี่น้อง ตับครับ อ่ะ ลงไปเลยครับ เกลือต้มไปเลยครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบนะครับ นะ เหนียวตึงครับ นะก่อนอื่นขาดไม่ได้ ขออนุญาตแก้ข้าวครับพี่น้อง โอ้ย มามาพี่น้อง อืม อืม โอ้ หวานจ่วยๆครับ มาสูตรนี้เบิ่งกันครับ ห่อเข้าไปแล้วครับ คุยครับบัดนี้ โอ้ได้การเลย แก้ข้าวครับ อืม อืม ขาดบ่ได้ครับเนื้อเสือครับ เสือร้องไห้หรือเสือกรอบ นี่เขาห้องเสือกรอบนะครับ นี่สิเป็น ตัวนี้สิย่ำง่าย ละลายในปากจังไร เอาเสือตัวนี้ก่อน หั่นบางๆก็ได้บางคนย่ำมันเนี้ย นี่ครับเอาบางๆ ตับลงไปนะนี่ครับพี่น้อง นี่ครับเสือ แจ่วขมๆ อืม อืม ตับหวานๆ อืม บางคนยำยากก็เฮ็ดตอนบางๆ นะครับ ซดไปเลยครับ ครับ เอาคะน้าใหญ่ๆ แล้ว ครับ คะน้า ซดไปเลยครับ คะน้า ครับ คล้ายๆ กับปลาหมึก คะน้ากับเสือบัดนี้ มาลองเนื้อสันพี่น้อง เนื้อสันงามๆ เลย คนรอพี่น้องเอาตอนใหญ่ครับ เอาพอดีคำก็ได้ บางคนก็มักบางๆ เนี่ย จุ่มลงไปนะครับ เลือดต้มไปเลย คำนี้ ข้าวเหนียวตุ้ยนะครับ คำนี้ คุย อืมตับงาม นะครับพี่น้อง ตัวนี้สิ ยำไงละลายในปากเลยครับ อืม จุอ๋อ เสือน้อยแค่ต้มนะครับ เอาไปเลยครับ